สวัสดีค่ะพบกับเราช่องแม่น้อยนาแฟมิลี่นะคะ บรรยากาศตอนเช้าๆตื่นแล้วลูกชายตื่นแล้วน้อยขี้ดื้อตื่นแล้ว ตื่นแล้วมาทำงาน
ครับผมมาเร็ว ครับผม เออ คุณแม่ลูกคุณคุณกล้อง
สวัสดีครับมาทางนี้สวัสดีครับมาทางนี้
เดี๋ยวสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนเร็ว
ครับก่อน
ครับก่อน ครับ
สวัสดีครับผมผมสวัสดีครับเป็นแล้วนะคะแม่แม่
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับอย่างเดียวเลยตื่นขึ้นมาสวัสดีครับกินอย่างเดียวเลย
ครับครับครับ ไปพอ
ตื่นขึ้นมาสวัสดีครับกินอย่างเดียวเลย งานไม่ทำงานไม่ทำสวัสดีกินอย่างเดียวเลย ไปทำงาน เร็วไปเลย ไปทำงานทำงานช่วยพ่อไปทำงาน อุ้ยอุ้ยอุ้ย กินอ้อยกินอ้อย หวานบ่ เอาหวานไหมครับ นั่นนั่นไปดันยังรถเนี่ย จะไปทำลายรถทำไม เอาขยะไปทิ้ง ไหนไหนไหนผมจะเอาขยะไปทิ้งเดี๋ยวผมขับเอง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  เอากุญแจมาเอากุญแจมาเดี๋ยว ขับเองขับเอง ตรวจสภาพรถดูเป็นยังไง ไหนทางออก ผมจะหาทางออกครับ มาเลยมาเลยมาเลยตดตดตด มีตดด้วย ไปเลยไปเลยไปเลยโอ้ยชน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 ตูด ไม่กล้าชนไม่กล้าชนเดี๋ยวโดน ติ้งหนอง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  ตองนิ้งตองนิ้ง ตรวจสภาพรถดูรถเป็นยังไง พ่อขี่รถบ่ล่างมันบ่ พ่อลือขี่รถบ่ล่าง รถมีแต่ตม กุญแจมากุญแจมา เดี๋ยวผมจะขับเอง กุญแจมาเลยพ่อเดี๋ยวผมขับเอง สวัสดีครับเร็ว ครับก่อน เอา ครับก่อน ครับบ้าเก่งมาก สวัสดีครับ ขอพ่อขอขอ ขอหน่อยขอหน่อย
อืม
ขอหน่อยขอหน่อย
ไปหยังว่าฆ่ากัน
ผมขอหน่อย
ครับก่อนครับ กลับกันแล้วครับ
ครับก่อน ครับก่อน
ครับ
ขาน้ำขาน้ำ
ขาน้องขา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  น่ะ
ขออ่อนแล้วอ่อนแล้วอยากอยาก
เหยียบตีน
ผมขอกินหน่อยผมขอกินหน่อย
เมื่อบริต้นจาก
ผมขอกินหน่อยครับ กินยังใหม่เลย เปิดออกมาเลย เปิด อยากไปอยากไป ผมอยากขี่ซาเล้ง ผมอยากขี่ซาเล้งครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง ที่นอนน่ะคือเป็นกะปิเลยนะ ที่นอนทำไมเป็นกะปิเลยมันเอาตากหน่อยเนี่ย เอาเอาเอา แม่รำคาญ อุ้ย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  เอาเอาเอา เป็นอะไรเคาะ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  เคาะ เอาเอา เอาเอา เป็นอย่างรถมันเป็นเอาเหยียบหักเหยียบหัก เออเออ เดี๋ยวแม่ก็ตีแล้วเดี๋ยวแม่ก็ตีแล้วเนี่ย เดี๋ยวแม่ตีแล้วเนี่ย ชนชนชน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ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  เป็นช่างซ่อมเหรอฮะ คุณเป็นช่างแกะช่างแงะใช่ไหม เป็นช่างแงะไม่ใช่ช่างซ่อม ช่างถอด เป็นช่างถอดแต่ว่าไม่ช่างซ่อมแมันบ่ วนเวียนหน้าประตูเริ่มมันนี้วนเวียนหน้าประตู ออกไปใช้ อยากออกแล้วใช่ไหม ออกไปกับมิตรแลน บึงบึงบึง จะไปเฮ็ดอย่างนั้นจะไปเฮ็ดอย่างนั้น ซ่อมรถดิ รถบริเสียไม่ต้องไปแงะไปแกะเลย รถไม่ได้เสียนะครับ อย่าไปทำลายนะครับ อย่าไปแกะอย่าไปถอด จับดูจับดู มันเป็นอะไรมันเป็นเหล็กหรือว่าเป็นไม้ อีกาตื่นขึ้นมามาเลยนะอีกาเป็นอะไรอีกาแล้วอีกาจะมาขโมยกินมาม่าแล้ว อีกาจะมาขโมยกินมาม่าแล้ว ตื่นขึ้นมาเลยอีกา ขโมยของกิน มีไข่มีมาม่าไม่เหลือ ขโมยกินหมด ยำหยัง ยำหยังในปากยำหยังอะไร ดูท่ายืน อีกากากา อึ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  ไปแล้วไปแล้ว แม่ดันไว้แม่บอกว่าไม่ต้องวิ่ง แม่นั่นนะอย่าวิ่ง นะนะนะ ไปกกลูกไว้ ลอดท้อง ไป คนเวียนพอลือแล้วขอกินอย่างเดียวเลย สวัสดีครับกินอย่างเดียวเลย เติมพลังไว้เออเติมพลังเลย เดี๋ยวเดินเดี๋ยวไม่ได้กิน เติมพลังเลยครับ เติมพลังขาที่ห้าออกมาด้วย เสียงปากดูดนมชุบชุบชุบ อิ่มแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้วไปดึงที่นอนลงเด้อน่ะเด้อตากไว้ก่อนน่ะ ที่นอนน่ะตากก่อน ไปใส่ไปใส่ไปใส่มาพี่ จ้า มาเด้อมาเด้อ มาเร็วมาเร็ว เร็วเร็วเร็ว สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับก่อน ครับ ครับก่อน สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนครับ ครับก่อนเร็ว มาพี่มาพี่มาพี่
พี่พี่มาพี่
จ้าเออเออเออมาไหมมาไหม ไปหยังไปหยัง ไปไหนสวัสดีครับเออ ครับก่อนครับเก่งมาก สวัสดีครับก่อน ครับก่อนครับก่อนครับ
ออกมาเหรอ อืม อืมอืม บ่กวนมึงมึงมึงมันสิ
นั่นนั่น นั่น หยาดแล้วหยาดแล้ว เอามาเอามาเอามา เอามาผมช่วย สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับก่อนครับสวยๆขาน้ำ
สวัสดีครับ
ขาน้ำ
คร
ขาน้ำขาขานี่ขาขาครับ
ับ สวัสดีครับย่อขาด้วย
เออครับ ครับ
สวัสดีครับ
สวยๆกัน
เก่งมากเก่งมาก
ยำ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะคะ
สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวย
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด
ครับ
subscribe กดติดตามให้เรา ช่องแม่น้อยหนาแฟมิลี่ น้องพลอยเพชรจ้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ